ต้องปิดไฟด้วย เดี๋ยวมองไม่เห็น แล้วก็สร้างบ้านต่อๆไปเลย ผมไม่ต้องนอนแล้วอ่ะ Oh yeah, I mean, you got me. Oh, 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 so and so many ooh, and so many you. I mean, me there. Oh, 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 yeah. So many. จอเอโมเจมฟอรออีโมฟิม ที่อยาก เมื่อกี้ผมเล่นกับแมว จริงๆนะครับแมวผมเอง เมื่อกี้เสียงอะผมทำเอง รุ้งไม่ให้ แป๊บนึงนะทุกคน ตอนนี้ไปไหน อย่ามาบุกบ้านอย่ามาบุกบ้าน ใครเดินใครเดินอยู่ใกล้ๆบ้านขอเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์นะครับ ไปตรงปุ๊บเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์เลย เฮ้ยที่ถ้าผมสร้างบ้านแบบนี้น่าจะสวยมากเลยน่าเนาะ ผม อยากสร้างบ้าน เนี่ยเป็นบ้านของผมจริงๆมันสวยสวย เฮ้ย เฟรดดี้ฟาดเบร์ ตรงนี้คือลานจอดรถ อันยัง แมวเอ้ยแมวแมว อันนี้เฮ้ยใครเจ้า ศัตรูบุกบ้าน นี่บ้านช่างสวยงดงามสักเกิน เดินขึ้นบ้านมาเปิดประตู นี่นั่งเล่นคอมนี่ไฟไฟปูปูปู น่าเบื่อ เตียงนอนคูเก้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  ตื่นมาเดินเข้าห้องน้ำอาบน้ำแบบสไตล์แบบเปิด เปิดประตูทิ้งไว้แล้วก็อาบ เสร็จละ อืมทุกคนน่าสงสัยเลยว่าตรงนี้มีอะไรเป็นกินของที่ผมทำไว้ตอนนั้น เปิดประตู รับรับกลิ่นหอมหอมจากสปาเกตตี้ วิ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  ตุ่มเฮดช็อต ใช่ เฟสดี้ฟาสแบร์ รุ้งไม่ไฮโซน
ได้เลย คุณยินดีกับเรื่องนี้แปลก แล้วอยาก เป็นไงบ้างพวกคุณปาร์ตี้กันอยู่เหรอ แค่นี้คนแถวนี้ พร้อมก็บอกได้เลย ทุกอย่างในบ้านนี้พวกเราส่งเกรเทนและครอบครัวไปเที่ยวพักร้อนเจ็ดวันให้เราแปลงโฉมบ้านได้กำแพงตรงนี้ไปไหนอะตรงนี้ก็ไม่มีพื้นอีกต่อไปนี่มันควรหน้าตาแบบนี้เหรอ หวังว่าจะเสร็จก่อนเธอกลับมานะ
อันนี้มันเปิดไม่ได้นะทุกคน แล้วก็มีประตูเข้าอยู่ตรงนี้เดี๋ยวทำประตูก่อน ประตูจะใช้เป็นประตูเหล็ก แล้วก็เอาบล็อก เหล็กวางไปตรงนี้ รู้ไหมเข้าไงมีวิธีเข้านะครับทุกคนไม่ใช่มีวิธีโปอุมอปุ่มปุ่มโทปุ่มปุ่มตีปุ่ม นี่เปิดปิดเปิดปิดเปิด แล้วก็ปิดปิด
เป็นไงบ้างพวกคุณปาร์ตี้กันอยู่เหรอ พร้อมก็บอกได้เลยเราแค่อยากอัปเกรดทุกอย่างในบ้านนี้พวกเราส่งเกรเทนและครอบครัวไปเที่ยวพักร้อนเจ็ดวันเพื่อให้เราแปลงโฉมบ้านเธอได้กำแพงตรงนี้ไปไหนอะตรงนี้ก็ไม่มีพื้นอีกต่อไปนี่มันควรหน้าตาแบบนี้เหรอ หวังว่าจะเสร็จก่อนเธอกลับมานะ
นี่ มันไม่ได้อย่างนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทุบประตูออกจากเปีย พระเจ้าช่วยกล้วยทอดมันทำยากมาก ติดติด หัว ติดติด ติดติด
เป็นไงบ้างครับ
ทำล้อรถเลยละกันรถผมแต่รถกระดิกเครื่อง รถรอเรือ รถรอเรือคือรถที่ดัดแปลงมาจากรอเรือ
เลยเราแค่อยากอัปเกรดทุกอย่างในบ้านนี้
รถรอเรือ
ครอบครัวไปเที่ยวพักร้อนเจ็ดวันเพื่อให้เราแปลงโฉมบ้านเธอได้กำแพงตรงนี้ไปไหนอะตรงนี้ก็ไม่มีพื้นอีกต่อไปนี่มันควรหน้าตาแบบนี้เหรอ หวังว่าจะเสร็จก่อนเธอกลับมานะ
สมมตินี่คือโซน ไม่สิรถเอาจอดไว้ข้างนอกโซนสนามบาสบาสเกตบอล แต่นี้ผมจะไม่ทำ ก็น่านี่คือโซนโซนแบบวิ่งเล่นสนุกสนุก แล้วก็มีห้องลับใต้ดินด้วยแต่อยู่ชั้นล่างนี่จะอยู่ตรงนี้นะทุกคนต้อง เม็ดเม็ดหน่อยหน่อย
ปรับปรุงบ้านให้คุณ
ไม่ต้องขุดลงไป
คุณยินดีกับเรื่องนี้แปลกๆ เป็นไงบ้างปาร์ตี้กันอยู่เหรอ พร้อมก็บอกได้เลยเราแค่อยากอัปเกรดทุกอย่างในบ้านนี้พวกเราส่งเกรเชนและครอบครัวไปเที่ยวพักร้อนเจ็ดวันเพื่อเราแปลงโฉมบ้านกำแพงตรงนี้ไปไหนอะตรงนี้ก็ไม่มีพื้นอีกต่อไปนี่มันควรหน้าตาแบบนี้เหรอ หวังว่าจะเสร็จก่อนเธอกลับมานะ ผมจะเสนอตัวออกค่าปรับปรุงบ้านให้พวกเขาฟรีเป็นไงบ้างครับ ไงครับให้ผมออกเงินค่าปรับปรุงบ้านให้คุณได้ไหมครับ คุณยินดีกับเรื่องนี้แปลกๆ เป็นไงบ้าง นี่กันอยู่เหรอ พร้อมก็บอกได้เลยเราแค่อยากอัปเกรดทุกอย่างในบ้านนี้พวกเราส่งเกรเชนและครอบครัวไปเที่ยวพักร้อนเจ็ดวันเพื่อให้เราแปลงโฉมบ้านเธอได้กำแพงตรงนี้ไปไหนอะตรงนี้ก็ไม่มีพื้นอีกต่อไปนี่มันควรหน้าตาแบบนี้เหรอ หวังว่าจะเสร็จก่อนเธอกลับมานะ ผมจะเสนอตัวออกค่าปรับปรุงบ้านให้พวกเขาฟรีเป็นไงบ้างครับ ไงครับให้ผมออกเงินค่าปรับปรุงบ้านให้คุณได้ไหมครับ คุณยินดีกับเรื่องนี้แปลกๆเป็นไงบ้าง นี่กันอยู่เหรอ ได้เลยเราแค่อยากอัปเกรดทุกอย่างในบ้านนี้ พวกเราส่งเควินและครอบครัวไปเที่ยวร้อยเจ็ดวันเพื่อให้เราแปลงโฉมบ้านกำแพงตรงนี้เนี่ยตรงนี้ไม่ดูดีอีกต่อไปนี่มันควรหน้าตาแบบนี้เหรอ หวังว่าจะเสร็จก่อนกลับมานะ
อุ้ย